ยืนมองดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธออยู่ตรงนั้นเป็นไง บ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร ก็มันนานแล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาจะผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอคนเดียวและไม่ว่าใครจะเข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปในวันที่สองเรานั้นต้องไกลฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร
สวัสดีครับพี่อ๊อฟ
เนวรีบนอนนะพรุ่งนี้มีถ่ายงานแต่เช้าเลย
ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยอะครับพี่ออฟ ผมตื่นเต้นนะครับ พรุ่งนี้เป็น งานวันแรกของผมเลยครับ ผมกลัวทำไม่ได้อะ ผมเกรงใจพี่ๆคนอื่นเขาอะครับ
ไม่ต้องเกรงใจทุกคนต้องมีครั้งแรกอยู่แล้ว รีบนอนนะแล้วเจอกันที่กองถ่าย
โอเคครับ
สวัสดีครับพี่
ซี พรุ่งนี้เจอกัน7 โมงนะ
ได้ครับพี่ ว่าแต่ เด็กใหม่มีคนน่ารักน่ารักไหมครับ
พรุ่งนี้ไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ รีบนอนนะสิพรุ่งนี้เจอกัน
ได้ครับพี่เดี๋ยวเจอกันครับ
ลองมองขึ้นไปบน เธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่าตัวฉันไม่เคยจะไปไหน แค่ขอให้เธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของ เรา